คนเราสามารถไปถึงจุดที่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แต่เป็นแบบดีๆนะครับหลังจากที่พวกเราครับหยิบกระดาษปากกา ลองมาทีละยกจากวิดีโอหมายเลข 754 ลองไล่มาตามลำดับ สามารถที่จะไปเจอจุดที่ดีจุดที่ใช่คำตอบที่ใช่ในแบบของตนเองได้นะครับ ผมก็อยากฟังคือการรวมทีมเนี่ย ทีมเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนี่แหละนะครับ ก็คือคนที่มาคุยกัน แล้วเราจะสร้างทีมแบบนั้นด้วยกัน จะเป็นในเรื่องของงาน จะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะ ในระดับใดในระยะใดก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเป็นคำตอบที่ใช่ที่เรามาแลกเปลี่ยนกัน แต่สรุปนะครับ เอาไว้คุยกันนะครับ ผลจากการ ผ่านประสบการณ์การเรียนรู้ข้อมูลต่างๆด้วย ความคิดรวบยอดต่างๆด้วยนะครับ ดึงมาใช้ กับสองคำที่เป็นคำเดียวกันก็คือ การเข้าจุดจะดีหรือย้ายมาเข้าจุดจะดี คือเราไปสร้างจุดจะดีของเราไว้ แล้วเราย้ายมาเข้าจุดจะดี ตรงนี้เนี่ยเราเอามาคุยกัน ก็มันก็ต้องทำอยู่บ่อยๆตลอด เพราะว่ามันคือจุดจะดี บางทีบางอย่างที่เราชอบ แต่มันอาจจะไม่เป็นผลดีก็ได้ แต่บางอย่างที่เราไม่ชอบ แต่เราสามารถทำใจให้ชอบและเป็นผลดีได้ ย้ายเข้าจุดจะดีบ่อยๆ จากนั้นก็คือการฉลาดกลายเป็น แต่ละคนเนี่ย เด็กนักเรียนเนี่ยเด็กเหมือนกัน แต่วิธีการเรียนเนี่ยเหมือนกัน ผลการเรียนอาจจะต่างกันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจจริตของคน แล้วสร้างเขาเรียกว่าแบบฝึกหัด สร้างกิจกรรมที่เหมาะสมมารองรับ คนเราอาจจะสามารถกลายเป็นในแบบที่ตนเองช่องทางของตนเองจริตของตนเองก็ได้นะครับ การฉลาดกลายเป็นเนี่ย และการ เข้าจุดจะดี การย้ายมาเข้าจุดที่มันจะดีเนี่ย การที่เราไปสร้างจุดจะดีแล้วรักษาไว้เนี่ย นี่แหละครับ คือคำตอบที่ถ้าขอร้องได้เนี่ย ผมก็จะขอร้องว่า อยากให้ลองบอกต่อวิดีโอนี้ เพราะว่าผมจะตั้งทีมที่เป็นต้นแบบของการเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของการทำงานและใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆ เพราะว่าเราไปบอกให้คนเนี่ยทำแบบนั้นแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ฟัง เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ดีนะ ไม่มีใครชอบหรอก แต่การที่เราสร้างแบบอย่างไว้อย่างเหมาะสม และโอกาสที่จะสร้างแบบอย่างได้ก็คือ ขอร้องให้บอกต่อ อีกแบบหนึ่งก็ได้กล่าวไว้แล้วแหละในวิดีโอหมายเลข 758 ก็คือผมไม่เก่ง ผมไม่สามารถออกแบบ สถานศึกษาออกแบบ ศูนย์ฝึกหัดพัฒนาคนพัฒนาทีมนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวง ไม่สามารถออกแบบได้ให้สอดคล้องกับความแตกต่างหลากหลาย จริตที่หลากหลายของผู้คน แต่ผู้รู้สามารถมาสร้างแบบและทดลองได้ จนไปถึงแบบที่ มันเหมาะสมและดีจริง นี่แหละครับ บอกข่าวให้หน่อยนะครับ บอกข่าวให้หน่อยเพราะว่า หนึ่งอยากมีโอกาสรวมทีม เราจะไม่บอกว่า คนเราต้องเปลี่ยนนะ แต่คนที่สมัครใจเปลี่ยน มารวมทีมกัน แล้วเรารวบยอดทั้งหมดมาเนี่ยมาสู่การที่เราผ่านกิจกรรมคุณภาพ บางอย่างต้องทำให้นานหน่อย บางอย่างต้องใช้ความเข้าใจใช้หลักจิตวิทยา จนเรากลายเป็นเข้าใจไหมครับ แล้วไอ้ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจุดของมันซึ่งมันต่อเนื่องกัน เป็นจุดจะดีอ่ะ ทำแบบนี้แหละจะดีถ้าเราแบบ เราขาดสติเราไม่ใช่คำว่าขาดสติ เราไม่ได้ยับยั้งชั่งใจ แล้วเราไปติด จอติดอะไรอ่ะเทียบกับการที่เราหักห้ามตนเองแล้วเรามาออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายได้นานพอ เงินเนี่ยแทนที่เราจะใช้ไปเรื่อยแต่เราออมก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้กล่าวไว้แล้วในวิดีโอต่างๆ เข้าจุดจะดีและฉลาดกลายเป็น แต่ในคำว่าฉลาดกลายเป็นและเข้าจุดจะดีเนี่ย ยังสามารถช่วยเหลือกันได้ ยังสามารถออกแบบทดลอง จนได้สถานีจนได้ศูนย์ฝึกหัด จนได้แบบอย่างองค์ความรู้ที่เหมาะสม กับการพัฒนาคนพัฒนาทีมนำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆ ทั้งปวงได้อย่างหลากหลาย และโอกาสที่จะเกิดขึ้น การเพิ่มโอกาสให้สิ่งดีๆเหล่านั้นเกิดขึ้น ก็คือกราบขอร้องดุจกราบแทบเท้าครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไปให้ผมหน่อย เพราะว่าต้องอ้างอิงว่าข้อมูลจากวิดีโอหมายเลข 754 และวิดีโอก่อนหน้า ผมว่าตอบโจทย์ได้แล้ว สามารถเอาเป็นสารตั้งต้น ในการไปกำหนดออกแบบเพื่อทดลอง จนได้แบบที่เหมาะสมสำหรับตัวท่านเองหรือสำหรับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ทั่วไทยทั่วโลกขอบคุณครับ